อย่างที่ทุกท่านทราบดีว่าไม่ได้เป็นไปตามความต้องการของของพรรคก้าวไกล จนกระทั่งมาถึงวันนี้นะครับอีกครึ่งชั่วโมงก็จะมีการเริ่มโหวตกันเนี่ย เอ่อเราก็คิดว่า เรา ยืนยันว่าเราไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ในการสืบทอดสืบทอดอำนาจของคสช.แต่ในขณะเดียวกัน เราก็มิอาจเห็นชอบกับผลลัพธ์ของการแก้ไข รัฐธรรมนูญที่ผ่านมาทั้งในวาระหนึ่งแล้วก็วาระสองฉะนั้นพวกเราจึงขอ งดออกเสียง นะครับตอนนี้ก็เป็นการชี้ชะตา ของผู้ที่ต้องการที่จะเสนอ แก้ไขร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ว่าจะมีเสียงสนับสนุน มากน้อยเพียงใด สุดท้ายที่สุดก็คือพวกเราพรรคก้าวไกลผมในฐานะหัวหน้าพรรคแล้วก็สส ที่มายืนอยู่เคียงข้างผมในวันนี้พร้อมที่จะสู้ในทุกกติกาในทุกสนามในทุกเมื่อ พวกเราพร้อมที่จะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในการแก้ไขปัญหาวิกฤตบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจสังคมแล้วก็การเมืองต่อไปในอนาคตครับมี การแถลงแค่นี้ครับไม่ทราบว่าพี่น้องสื่อมวลชนมี คำถามไหมครับ ไม่มีครับเราพร้อมที่จะสู้ทุกสนามทุกกติกาครับ ตอนนี้ผมว่าตอบสั้นๆได้ว่า ทุกคนคงจะเห็นตรงกันว่าคงจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเสถียรภาพภายในพรรค แล้วก็ ของรัฐบาล พอตอบได้ ตามมาของ เสถียรภาพของพรรค แล้วก็รัฐบาลก็คงจะเป็น คุณภาพในการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองในปัจจุบันก็ต้องส่งสัญญาณไว้ว่าให้รัฐบาลช่วย โฟกัสที่ศึกนอกก็คือเรื่องเกี่ยวกับปัญหาเศรษฐกิจเกี่ยวกับปัญหาโควิดมากกว่าศึกภายในในในพรรคของเขาเอง เป็นไปได้ครับก็จากเริ่มมาตั้งแต่ผลของการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็เห็นอยู่แล้วว่าคะแนนที่ออกมาเนี่ยความชอบธรรมของนายกรัฐมนตรีก็ ไม่ได้สู้ดีนักรวมถึงปัญหารอยร้าวภายในพรรคก็อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น โอเคนะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ